สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ช่องธนดลคนขับรถบัส ลําเพลิน OFFICIAL จอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ย พายุมาพี่น้อง พรุ่งนี้ออกเดินทางเที่ยงครับ มื้อนี้มีแต่กำบัง ไม่เก็บ ใช่อะ ผู้ใดถูกหวยพี่น้อง 31 โอ้ย ข้อยเสียดาย เสียดายคัก เอ้ย หวยออก 31 อีหลี นี่ชมบรรยากาศ ดินแห้งเลยนี่ น่าจะวันที่ 29 นี่ละมั้งพี่น้อง สองเวทีชนกันน่าจะ 1-2 บางทีก็วูบไปแล้ว ใหญ่คักแล้ว โอ้ เสียดายหวย 31 ก็บ่เอา เขาเจ้าให้แล้ว มันบ่มีดวงนะ เฮ็ดจั่งใดก็บ่มีดวง 138 3 ขึ้น 31 04 44 5 โอ้ 504 โอ้ 504 504 คนถูกบ่น้อ 44 น้ำหนัก 4 45 เนาะ 45 คนซื้อ 045 54 45 เอา 55 โอ้ 050 นี่คือบรรยากาศ โอ้ พรุ่งนี้ออกเดินทางเที่ยง หนองหานนะพี่น้อง หนองหานร้อยเอ็ด บรรยากาศ เด็ก น้องปลาเฮาก็จั่งซี้แหล้วพี่น้อง อยู่นี่นะ เอ้ย มันแห้งเลย วันที่ 29 นี่ โอ้โห มาแล้วพี่น้อง แข็ง ฝนมาตกนี่แห้งเลยพี่น้อง สุดยอดเลย บรรยากาศ โอ้ ลมแฮง เดี๋ยวมันดีใจ ยังถูกหวยบ่ ถูกหวยบ่ ฮะ ถูกหวยบ่ คือดีใจ ถูกหวยบ่ ถืกกิน เออ นี่ถืกกิน 504 เลย 31 หวยออก 31 เสียดายคักงวดนี้ นี่น้อง
หนูก็ถูกเลขนะ
ถูกไง
ถูกกิน
ถูกกิน
ใช่
แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
แซ่บ อาการนี่คือเดินไม่ไหวคือ กินหลาย กินหลาย อาบแน่น้ำเนี่ย
อาบแล้ว
โอ้ อาบมื้อใด
อาบแล้ว
โอ้ เบิ่งบ่าวเอกพี่น้อง สุดยอดเลยบ่าวเอก บ่าวเอกจะเฮ็ดหยัง บ่าวเอก บ่าวเอกกำลังนั่งคิดอยู่พี่น้องนะ เออ สุดยอดเลย ครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็น ฝนฟ้าคะนองมาแล้วครับผม ผมก็จะได้นอนตรงนี้แล้วพี่น้อง